คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้ผมเคยบอกว่าผมเคยหมดบุญ
อืม
หมดคือหมดหมดเลยนะ
อืม
แล้วตอนที่ผมหมดบุญผมก็มานั่งย้อนระลึกตัวเองว่าผมอะ ฟังแค่ว่าศาสนาเนี่ยฟังธรรมะเนี่ย ปฏิบัติธรรมสิได้บุญสูงผมก็เลยจะเอาแต่ปฏิบัติธรรมผมไม่ทำทาน ผมไม่รักษาศีล
อืม
ภาวนาอย่างเดียวแล้วมันไม่เจริญแล้วสำหรับผมผมคิดว่าผมไม่เจริญนะแต่พอหลังๆเนี่ยผมมาทำทานศีลภาวนา
อืม อืม
ครบเลยมันแบบหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มันทบเท่าทวีคูณชีวิตผมดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย
อืม
มันเป็นแบบนี้ไหมเรนนี่ที่เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำครบทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาครบแล้วชีวิตมันจะเจริญแบบทบเท่าทวีคูณอันเนี้ยจริงไม่จริงอันนี้ช่วยบอกพี่หน่อยสิครับ
ก็เป็นแบบนั้นนะคะพี่บ๊วย
เรนนี่พูดได้สั้นมากครับ
ไม่ก็จริงๆพี่บ๊วยถ้าพูดถูกแล้วถ้าไหนไม่ดีเดี๋ยวเรนนี่เสริมเอา
อื
ดีมากค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่
ม
ใครที่แบบว่าเอ่อ รู้สึกว่าชีวิตไม่ดีครับลองทำดูครับทานศีลภาวนาทานคือไม่ต้องทำเยอะนะ ทำทานคือบริจาคทานนี่แบบว่าใช้แรงงานก็ได้ใช่ไหมเรนนี่
ใช่ที่เคยพูดหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ
เรื่องทานเราย้อนไปดูได้ครับในช่องส่งวิวเราคือคนทำทานทำด้วยแรงก็ได้ไปเข้ากวาด ห้องน้ำของวัดกวาดลานวัดทำอะไรก็ได้
บางคนมีปัญหาเรื่องบุญนะตอนเนี้ย
ยังไงครับคุณ
ผมเนี่ยเจอน้องๆหลายคนเลย ที่สนิทเลย เขา ทำทานแต่เขาไม่ทำบุญไม่ชอบทำบุญด้วย
อืม
อ้าวบอกพี่ผมเขาบอกว่าเขา เขาทำบุญพี่ผมทำบุญพี่ผมบริจาคโลงศพ บริจาคโลงศพเดียวผมอย่างอื่นผมที่วัดผมไม่ทำหรอกเพราะว่าผมไม่มั่นใจวัด
อืม
หลวงพ่ออะไรพูดหลายๆคือ
อืมอืม
เนื่องจากมันมีข่าวที่ มีพระบางรูปที่ท่านปฏิบัติไม่ดีคนก็รู้สึกไม่ดีก็เลยแบบไม่ค่อยอยากมาทำบุญที่วัดอันนี้ผมที่ผมเข้าใจกับน้องที่ผมเจอนะเขาบอกผมก็ทำอย่างเดียวผมทำโลงศพอย่างเดียวผมบอกว่าทำโลงศพอะ
ครับ
ทำทานนะ
อืม
ไม่ใช่บุญนะถ้าจะทำบุญต้องทำกับวัดอันนี้ผมพูด อธิบายน้องถูกถูกหรือเปล่าครับอาจารย์เรนนี่
ถูกต้องค่ะ
อ่าคือเราอะได้ทำทานแต่เราไม่ได้ทำบุญถ้าทำบุญเราต้องทำกับพระ
อืม
เนี่ยแล้วสิ่งที่เขาเขาก็จะบอกว่าผมทำพี่ได้บุญเนี่ยแหละเขาก็ได้บุญไงเลี้ยงอาหารเด็กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบอกว่าอันนั้นทานหมดเลยครับไม่มีบุญเลย แล้วก็จะติดปัญหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นผมก็เลยแนะนำครับบอกว่า พร่องน้ำนิดนึงอย่าเพิ่งมั่นใจทุกอย่างสิ่งที่เราตั้งใจดีแล้วให้ไปก็ไม่ต้องไปมองแต่เราก็ควรเลือกถ้าเราเลือกได้ถูกไหม การทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดีย่อมได้ ผลบุญมากกว่า
ใช่
ที่ปฏิบัติไม่ดี อย่างน้อยท่านก็เวลาท่านให้ศีลให้พรท่านก็มาจากใจที่เป็นเมตตาไม่ได้ใจที่ละโมบถูกไหมอ่า
อืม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  แล้วก็สิ่งที่ผมนึกก็คือว่าอันนี้ถามในนี่ย้ำอีกทีนะผมเคยพูดแล้วนะคุณผู้ชมก็คือว่าที่ผมค้นพบคือถ้าเราปฏิบัติตัวดีเนี่ย คือสมมุติเราทำบุญเราก็ต้องเลือกอ่ะพระสงฆ์ที่ดีกับไม่ดีบางทีเราไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราทำตัวเองให้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีเราทำตั้งแต่
อ่า
จัดจิตใจอยากทำอ่ะและลงมือทำจนทำสำเร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเมล็ดบุญอันนั้นน่ะ เราทำมาปลูกที่เนื้อนาบุญของเราเนี่ย มันจะทำให้ ตัวเราเองนั่นแหละพัฒนาให้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีได้ใช่ไหมเรนนี่
ถูกต้องค่ะ
เรนนี่วันนี้ชิลมากเลยอ่ะ
เอาก็ฟังพวกพี่สองหนุ่มเพลินหนูก็ฟังเรื่อยๆไง
ใช่ใช่เพราะว่าคำถามที่พี่มาพี่ตอบได้ใช่หรือไม่ใช่ไง
มีอธิบายเพิ่มได้ไง มีงี้เรนนี่
ไม่ก็พี่บ๊วยพูดถูกแล้วพี่บ๊วยตามนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่บ๊วยสวดสักจบแล้วกันวันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ
มีไม่ใช่พระ
<laughs>